เตรียมรถวะ
อ่าอ่าคนละ พอยังบ่ได้ฮู้แล้วจะเขาปรับมือ
สวัสดีครับเอฟ
สองสามร้อยบ่จักว่า
ซี
เออ
แล้วสุดท้ายบ่บ่ได้ปรับซัก
อันไรอัน คำขน้อยมากะมานำรถลูกหักลูกเพลงกะ มากวดมาอย่างกะไม่แต่เขาลงไปเฮ็ดน้ำมัน หนังสือน้ำมันนี่ค่ะ
อืม
แม่ก็อยู่ในรถเขาว่าเจ้าจะลงก็ย่าลงยาแต่เฮาเฮ็ดแล้ว มันมาละถามเสียเท่าไหร่โอ้ยเฮาบ่ให้เจ้าเสียดอก เอา เท่าไหร่จะเสียเฮาก็แล้ว มาเท่าใดก็ดี
อ้าวผู้ใดส้นนี่ยังเนาะนี่
ตั้งไก่ เนาะ
ยาวก็ยาว
เออยาก
ไปชั่วคราวนะก็บ่ลงก็ได้
อ๋อเพิ่น เฮ็ด แต่
แม่นแหละ
แต่
เฮ็ด
ไป
อ่า
แต่
คันพาส
ชั่วคราวนะไปกลับนี่
ต้นน้ำ
เออ
คันพาสปอร์ตแล้วได้ลงเขาถ่ายรูปเด้
นะ เลย
เฮ็ดทำนี้เฮ็ดแต่พูดมา
อืมแต่ต้นน้ำแต่
โอ้
ยาว
เออเพิ่นเปิดขัว
บอกกับยาวปาน
นี่นะพี่น้อง
ได้ทะบิด มาและย่างเพิ่นให้อยู่เพิ่นกลางโขงได้สาวทางอันนั้นละ
ฝั่งลาวเพิ่นมีแต่เขาเนาะ ของไทยบ่มี
ยักย่างไว้พี่สังย่างเบิ่งขัว
จ้า
เขา
ย่างเบิ่ง
งาม
ย่างย่างจนว่า โอ้ย
ซ้ำ
ก็บ่ไม่ง่าย
ซ้ำเดียวก็ไปย่างอยู่หนองหานนั่นแหละเนาะ
จักยักย่างให้เพียงย่างกับผู้ขึ้น
อืม
ครู
มา
ตอนนี้ก็
สวรรค์ก็คือเดียวเอาถึงแล้วเขาเอาประตูอัดไว้แหละคนไทยกับไปจุดนั้นแต่เฮากับไปจุดนั้นย่าง
ไปผ่านแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย เออกว้างขวางดี
เอามาโกตัวนั้นมีโหมได้ มีบ่อนโหมมีบ่อนพัก
เออแม่นแหละ
โหทางสวรรค์
ได้ย่างโอ้
งามมะลิบัวนี่
งามเนาะ
อ่า
งาม
ดูเขาทำไฟทำอะไรสวย
บัวข้ามแม่น้ำโขง
อยู่อยู่ไทยหรือว่าน้ำโขงอยู่ลาวหรือว่าน้ำของ
เออ
อ่า
น้ำของบ่
<laughs> น้ำของ
น้ำคลองแล้วน้ำน้อยๆอ่ะ
น้ำของบ่นี่
เออ
น้ำคลองน้ำเนี่ย
เอ่อน้ำคลอง
เออ
น้ำคลองน้ำคลอง
โอ้ยบ่ได้ไปโดนเลยลืมเลยได้เข้าทางใดล่ะบ่นี่เฮานี่บ่
น้ำคลองแล้วน้ำห้วย
ไปทางนี้เอาเนี่ย
น้ำของ
นี่บ่
ไปไปทางนี้แม่น กันอยู่ลาวเราไปทางนี้เข้าทางนี้ออกทางนี้
เลย ฮะทางนี้บ่นี่บ่
เออไปตัวนี้
นี่นะ แม่นบ่นี่
แม่นแหละเนาะยาอ่อน
ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน
ฮะ
ไปนี่ก่อน
ฮะ
เอ้า
เอาไป
ไปนี่ก่อน
จังได ฮะ
ไปไปนี่ก่อนติ เพราะว่า แน่นอน
<laughs> ลืมเลยเออแม่นอยู่บ่น้อนี่
เออเป็นยังเด้อ
เออ เออแม่น
<laughs> ลืมเลย
แม่นแหละ
อืม ไปเฮาก็เฮาก็ลงไปหันอ่า
เออไปซอสเอาหัน
เออ
เอออ่ะแม่นแม่นแล้วสินะ
พอตอนนั้นนะเขา
แม่นแล้วก็แม่นนะ
เออซอดบ่อนบ่อนเดียวไปทางไหนก็ถูก
ตอนนั้นนะเขาโค้งไปทางนั้นได้เพราะมันพวงมาลัยขวาเด้ตัวนี้มันพวงมาลัยซ้าย
เออ
โอ้ย หลงลืมไปแล้วบ่ได้
ประมาณตอนนั้นเขาต้องโค้งทีนี้เขาโค้งพวงมาลัยขวาเด้
เออโดย
ก็จะไปทางนั้นไปเลยมันก็เป็นพวงมาลัยซ้าย
โอ้เออ
นี่รถออกทาง
นี่เนาะมาทางนี้ถึกอยู่เนาะ
แม่นเออ
เออ
รถออก เลยเนาะบัด นัก
โอ้มาจากรอบก็หลง คือคือจอดคือคือโบกกันนะ
อ่าเขากวดพยาธิเนี่ย
ฮะ
ประกวดพญานะ
กวดพยาธิอ่าจับอ่าจับกันกัน
บ่อันต้องต้องจอดบ่นี่
จัดจัดเขาควักเลยจ้ะ
เออ
มีเขาควักจับกัน อุณหภูมิ
ลง
อ่าอันนี้เขาเอิ้นว่าม่องตรวจเอาผมบ่เคยจอดอยู่นี่จะเทื่ออยู่เลย
ตรวจ ตรวจพยาธิอุณหภูมิ
เออปัญญา
เออ
ตรวจอุณหภูมิ
อ๋อเพิ่นโบกอยู่แต่บ่เคยจอด
เอ
อ๋อ
บ่เคยจอดจักเทื่ออยู่นี่นะ
อ อืม
มาเพิ่
ก็เลยงงเอ้าจอดอยู่บ่ฮึ
อัน
เขาเห็นเครื่องแล้ว
จอด จอด
บ่บ่เคยจอดแต่ว่าเคยเห็นเพิ่นโบก
ถามเบิ้ง
เออคือหลาย
อยู่แต่ว่า
อ่า
คนแท้เพิ่นว่ามาแต่ไส
เพิ่นโบกเฮ็ดหยัง โดย
อ่าเขาตรวจอุณหภูมิ
เอาไปทางไหนเฮาบัดนี้
ไปทางไปทางนี้เลย
นี่บ่
นั่นแหละทางนี้เลย
โอ้ มองนี่บ่เคยจอดจักเทื่อ
อืม
<laughs> เพิ่นก็คือสิโบกอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่เห็นหรือว่าเฮาบ่ได้จอด
ไปทางนั้นรถหนักเนาะทางนั้นทางนี้รถเบาไหม
เอออยากไปทางไหนไปทางไหนบัดนี้
วันเสือได้บาย
อ่าไปนี่เลยไปนี่เลย
นี่นี่ว่าบ่
มาเลย
อืม
<laughs> เอ้ยบ่ได้ไปดนก็สิลืมคือกันนะบัดนี้เออ ไปจักเทื่อก็หลงตลอดเด้
อ่าก็ไป
อืม
ไปบันทึกแล้วที่เฮาเนี่ย
ฮะ
ไปบันทึกไปทางพุ่นนะ
ไปทางพุ่นบ่เฮา
นั่นแหละกลับ
เอากลับรถเนาะ
กลับรถ
<laughs>
เออ กะสร้างเอาอันวิวมันได้แหละ
เฮ้
เออ
ยเรารู้อยู่
อันนี้จ้ะ
เฮาฮู้อยู่แต่ว่าเฮาขี่รถเล่น
เออ
เออ
ซื่อๆ
นั่นแหละ
กี่รถนี่
เออบ่มีหยัง
เออ ใครสิไปยอมเสียเปรียบเนาะ
เออ จะเข้าทางพุ่น
เออ
<laughs>
ที่เลาะเบิ้งมันเป็น
อ่า
ขี่เลาะเบิ่งมัน
อะไรวิวของมัน
อ่า
เออวิวงามบ
ซ้ายขวาแบบใด
่
อืม
<laughs> ว่าทางนี้มันบ่ค่อยมีแบบอันห้อยรถส่ำใดเนาะ
อืม
<laughs> เทื่อหน้าเราต้องไปทางที่มีห้อยรถหลายๆเนาะ
อ่า
แม่น
<laughs>
จังว่าเนาะ
แม่นเนาะ
โอ้ยแอ๊ก
อืม
<laughs> โอ้เอา
ในในวันนี้รถบ่หลาย
เขตอายุหันมันจะมีทางออกไปนั้นเนาะแต่มันบ่มีบัดนี้
อืม หลงทางนิดหน่อย
อืมทาง เชื่อนะไปในเมืองในกรุง ไปน้อยๆเดียวนี่ลง
เออ
<laughs> มาหลายหลายเทื่ออยู่แต่ก็หลงอยู่เด้
มาแล้วก็หลงเนาะ
เออมาแล้วก็หลงมันมันเป็นจั่งใดบุ
อ่า
เออ
จะไปในกรุงแล้วโอ้ยแล้วแล้วตาวรถก็ยาก
<laughs>
เพื่อจะไปตาวรถก็เป็นชั่วโมงอะ
เออ มันเด้เนาะเราต้องไปตามขั้นนี้ซะ มันจะบ่หลง
เออ
อ่า
<laughs> เออบอกเขาถาเนี่ยอย่าเฝ้าไปหลาย
อ่าแล้วลงทางนะ
<laughs> หลงทาง
อืม
หลงทางนิดหน่อย เออ
รถรถเก้า
นี่คันนี้แล้วแล้วนี่
อ่าแล้ว
อ้าวคนหลงดอกบานนี้
โอ้ยคันนี้นี่พี่น้องเอ้ยไปไวขนาดบ่ทานเลย
อ่า
เอา
ได้โอ้
เดี๋ยวลุ้นกันนะมาถึงฝั่งลาวแล้วพี่น้องว่าสิเสียยังอยู่บ่ <laughs> โอ้ยอย่าเสียเทาะสาธุ
อินเดียลาว
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยยากหลานเนาะ
เดี๋ยวขยับไปอีกจังน้อยก่อน นะมาถึงฝั่งลาวแล้วพี่น้องนะลุ้นกันว่าสิเสียเงินจากบาท ฝั่งไทยเสียร้อยแปดสิบกับห้าสิบบาทค่าผ่านสะพาน